สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องตกใจ โยชูวาบทที่ 8 ข้อ 1 ก่อนที่เราจะดูพระคัมภีร์อธิษฐานกันเรามาดูคอมเมนต์ก่อนนะ คอมเมนต์ ที่ตอบคำถามว่าอาโคใช่ไหมนะครับ เราจริงๆเราเรียนเรื่องอาคารนะ เรารู้จักอาโคไหมหุบเขานะครับ ถ้าเราจะไปบอกเพื่อนๆว่าเราไม่ได้เรียนแค่อาคารนะ เราเรียนไปถึงอาโคเลยนะครับ นั้นเรามาดูด้วยกันว่าได้รับอะไรกันบ้างครับ คุณเอมวิภาบอกว่า โยชูวาบทที่ 1 ข้อ 7 เลยนะ พระเจ้าสั่งเราให้เข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งยิ่งขึ้นเถิดใช่ไหม ระวังที่จะทำตามนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ โยชูวาได้เตรียมรับอยู่แล้วนะครับ เมื่ออาคารเขา ทำผิดนะ พระเจ้าลงโทษนะครับ เขาให้ทำให้พวกเขารู้เลยว่าต้องเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ เอาละครับ เราดูคุณกมลทิพย์บอกว่าอาโคน่าจะเป็นที่ ที่ ซึ่งเราเอาความผิดบาปไปทิ้ง เพื่อที่พระเจ้าจะหายพิโรธนะครับ ดีมากนะครับ ผมเชื่อว่าอีกหลายหลายคนนะที่ยังไม่ได้เขียนคอมเมนต์นะ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอาโคเนี่ย สำหรับคุณคืออะไรนะครับ สำหรับผมวันนี้นะอาโคนะครับ ทำให้เราตกใจนะ เพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวก่อน หาปุ่มกันครับ เรามาดูพระคัมภีร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราอธิษฐานกันนะครับ โยชูวาบทที่ 8 ข้อ 1 พระคัมภีร์บอกเราว่า เดี๋ยว พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าอย่ากลัวหรือตกใจเลย จงนำทหารทั้งหมดไปกับเจ้า ลุกขึ้นไปยังเมืองไอเถิด นี่แน่ เราได้มอบกษัตริย์แห่ง ไอไว้ในมือเจ้าแล้ว พร้อมทั้งประชาชนของเขา เมืองของเขา และแผ่นดินของเขาด้วย ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระวจนะพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราทุกคนอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ วันนี้ไม่เหมือนทุกเช้า เพราะว่าผมได้รับอีเมลครับ Happy Rock ได้รับอีเมล คืออีเมลนี้ครับ จาก Facebook นะครับ Meta ครับ เขาบอกว่า เราได้ จำกัด ใช่ไหม จำกัด บัญชีของคุณ ครับ แล้ววันนี้คนจะหา Facebook Happy Rock ไม่เจอแล้วนะ เขาบอกงี้นะครับว่าหลังจากที่เขาได้รีวิวแล้วนะ เขาก็เห็นเราเป็น business อันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า เราไม่ได้ทำเราทำผิดกฎของเขา เรื่องเกี่ยวกับการโฆษณานะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เราทำผิดอะไรนะ ผิด standard ของเขานะครับแล้วก็ result ก็คือว่าเขา จะ ปิดเพจของเราครับ น่าตกใจ นะครับแต่ว่าผมก็ได้ตอบไปแล้วนะชี้แจงไปนะครับว่าเราทำคริสตจักรออนไลน์นะครับแล้วก็ บอกเขาไปว่าเราไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้เขาบอกมี24ชั่วโมงนะครับดังนั้น ตกใจครับ แล้วก็พอตกใจแล้ว ก็คิดต่อไปครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับถ้าคุณเป็นผมคุณอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้คุณจะคิดยังไงช่วยกันคิดสิครับ พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากลัวหรือตกใจเลย จงนำทหารทั้งหมดไปกับเจ้า ลุกขึ้นไปยังเมืองไอเถิดนี่แน่เราได้มอบกษัตริย์แห่งไอไว้ในมือเจ้าแล้วพร้อมทั้งประชาชนของเขาเมืองของเขาและแผ่นดินของเขาด้วย ครับ ไม่ต้องตกใจเลยพระคัมภีร์บอกเราครับวันนี้ถ้าคุณกำลังตกใจมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น และคุณไม่รู้จะทำยังไง วันนี้พระคัมภีร์บอกว่าอย่า กลัวหรือตกใจเลยครับ แค่นี้ครับแต่ว่าคุณดูพระคัมภีร์ตอนนี้ดีนะผมเห็นหลายอย่างที่พระเจ้ากำลังบอกนะ พระเจ้า ตรัสกับโยชูวาถ้าวันนี้ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะผมก็คงจะเห็นความหมายของโยชูวาว่า เขาก็คงจะกลัวเมืองไออะนะใช่ไหมพอแพ้ไปแล้วนะ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกพระเจ้าบอกโยชูวาครับอย่ากลัวหรือตกใจแต่ให้นำทหารทั้งหมดไป กับเจ้า ไปด้วยกันครับทหารทั้งหมดครับลุกขึ้นไปยังเมืองไอเถิด นี่แน่เราได้มอบกษัตริย์แห่งไอไว้ในมือเจ้าแล้วพร้อมทั้งประชาชนของเขาเมืองของเขาและแผ่นดินของเขาด้วยครับ เอาละครับไม่ต้องตกใจครับวันนี้พระคัมภีร์พระเจ้าตอบคุณนะครับสำหรับผมพระเจ้าตอบผมครับว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจครับไปทหารทั้งหมดลุกขึ้นไปกันครับ ถ้าอาทิตย์นี้ไม่มีที่ลงเราไปเรามาไลฟ์ใน YouTube กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูซิว่าเราจะแก้ไข Facebook ยังไงนะครับ ส่วน ตอนนี้เราก็เจอกันได้ทุกวันนะเกิดวันหนึ่งอยู่ดีๆมีเรื่องอะไรให้เราตกใจกันอีกนะครับ ก็ search หา Happy Rock นะ <laughs> ยังไงเราก็จะสามารถที่จะ เริ่มต้นกัน หรือว่า ทหารทั้งหมดครับลุกขึ้นแล้วไปตีเมืองไอกัน พระเจ้าได้มอบเมืองไอไว้ในมือเจ้าแล้ว ดังนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องตกใจครับ สิ่งที่พระเจ้าให้ทำครับ ทำ ลุย ทำต่อไป แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวพระเจ้าก็เปิดทาง ไม่ต้องตกใจครับ แล้วคุณได้รับอะไรบ้างล่ะครับวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากลัว อย่าตกใจครับ ก็ตกใจไปแล้วล่ะครับตอนเช้านะแล้วก็พยายามแก้ด้วยความรู้ที่เรามีอยู่นะครับเดี๋ยวใคร มีความรู้เพิ่มเติมอะไรมาช่วยกันแก้นะ แล้วก็ถ้าอาทิตย์นี้ต้องแก้กันยังไงก็เดี๋ยวแก้กันไปครับ แต่ว่าเชื่อว่าพระเจ้าได้มอบ ไว้แล้วมอบไว้ในมือเราแล้วครับ แล้วก็เราคงจะเดินหน้าต่อไป ครับถ้าคุณได้อะไรแบ่งปันมานะครับแล้วก็ เรามาดูกันว่า อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่หนุนใจตอบคำถามเราทุกๆวัน ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ในแต่ละวัน ให้เราผ่านไปได้เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ สวัสดีครับ